ปีทุกปีจั่งซี้แหละแต่ว่า
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
บ้านเขาเจ้าบ้านใหญ่
มื้อนี้ก็ ขับรถเมาเขาไปกินนะพี่น้องนะ อยู่ทางคนละอำเภอหรือว่ามาก็ได้ เคยมาเที่ยไกลเติบอยู่ ไล่หูไล่ตาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เทิงรถ ใกล้สิถึงแล้วครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง
หรือว่ามันสิเลยเดะ
บรรยากาศบ้านนอก
เลยบ่ หรือว่ามันเลยเดะ
เอาบ้านเพิ่นอยู่ไส
ลองเทิร์นกลับไปใหม่ก็ได้
หม้องนั้นที่เพิ่นจอดล้อไว้อยู่อะครับหม้องนั้นเห็นล้อเพิ่นจอดอยู่นั่น เลยครับเลย
เลยบ่
เจ้าปู่ สาธุ จำบ้านก็บ่ค่อยได้ครับ โดนๆมาเที่ย ขออนุญาตเด้อ ใจหลังไหนมันได้ของในซอยอยู่บ่
ไปอีกเมียนเข้าไปในซอยไปตรงไป
หาบ้านเพิ่นอยู่ครับ หาบ่พ้อจำบ่ได้ นี่ได้โบสถ์บ่ หลังใดเนาะ ก็บ่คุ้นหูคุ้นตาจากรถ หาบ่พ้อครับ เดี๋ยวให้เพิ่นมารับ นี่จอดร่มนี่ก็ได้มั้ง นี่ครับวิถีชีวิตบ้านนอกก็เงียบ ซี้ล่ะครับ เงียบเชียบ แต่ตอนนี้เราก็นั่งท่าในรถ เดี๋ยวสักพักเพิ่นมารับเดี๋ยวไปขน เอาข้าวขึ้นรถ อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย กลับมาฮอดแล้วครับ เอาข้าว พี่น้อง เป็นบรรยากาศบ้านเพิ่นเนาะ เรียบๆง่ายๆ นี่ครับเป็น วิถีชีวิตบ้านนอกครับนี่แหละครับ เรียบๆง่ายๆเงียบคือกันหมู่บ้านใดก็เงียบครับ โอ้บักม่วงดกคัก ม่วงหลายครับ
ไปเอาอยู่นี่บ่เข้า
จ้า เอาได้นี่นะ
อันนี้หมากอีหยังเนี่ย
ใส่
เนี่ย
หมาก จักละบ้านเฮาเอิ้นหมากน้ำนม
พุ่น สภาพไปเอาอยู่พุ่นแล้ว เฮียนบางพุ่นก่อน
น้ำนม
น้ำนม
มันกินได้อยู่บ่
เอาก็ได้แหละเนาะ หมากกินเด้ล่ะ บ่หมากกินสิไปไว้เฮ็ดหยังล่ะ หมากกินมันละก็กินบ่เป็นหยัง แม่สุกมันแซ่บอยู่เด้ มันหวาน
โอ้ ครับ หมากน้ำนม
แม่สุกมันหวาน
เดี๋ยวไปเข้าอีกบ้านหนึ่งครับ มีสอง ตามมันไปครับพี่น้อง บ่เคยมาได้นี่ <laughs> เลี้ยวเข้าครับ เลี้ยวเข้า
รถเขาถอยเข้าป่องนี่ได้บ่
ได้
บักม่วง
แต่มันติดบักม่วง
จักสอบทั้งหมด
10 สอบ
ครับ ก็ได้มาแล้ว ขึ้นรถแล้วครับ ยังอีกหกสอบ
ผมนึกว่าเหลืออีกสามสอบ <laughs> ก็แล้วตั้ง สั่นนอนเทินเหรอ
เฮ็ดหกสอบพี่น้อง
ข้าวเหนียวของใหญ่ เหนียวว่าตอนนั้น อันทางใต้กับข้าวเหนียวคือกัน ข้าวเหนียวห้าสอบ ใหญ่สีให้หมดแล้ว สามสอบ นี่สองสอบ
นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านเฮา บ้านนอกบ้านนา อันนี้ก็อยู่คนละอำเภอ เพิ่นอยู่เส โพนทอง ประมาณ 20 กิโล
ยายเราอยากได้ได้ล่ะ ยายสูง ยายจะบอกขาดตรงไป
เลี้ยงใหม่ครับ เอาเบิด
เอ้ย นั่นเด้อ
ที่บ้านก็อันรถแห่มีคนมาสวดว่าที่บ้านมี ย่านนะโบ
สอบไว้เนี่ยประธานขาด
เหนียวสีจะสอบ
ข้าวเหนียวห้าสอบบ่ดิ
แบกไปจนเมื่อย แบกเข้าเมื่อย
เป็นข้าวเจ้า ก็เป็นข้าวเหนียวเก้าสอบบ่อยู่ ถ้าเป็นข้าวสารนี่ เป็นข้าวสารนี่
ซ้อม
ไปทายถ้าต้นผักกระเดาได้ผลทั้งหลาย
ซ้อมไก่บ่นั่นทางนั้นน่ะ
ซ้อมไก่
โอ้ มีสนามไก่พร้อม
บ่ เพิ่งเขาเอามาตีมันนี่ เขาซ้อมมันอยู่ มันบ่ถอยรถเข้ามาพี้บ่
มันว่ามันค้าง ย่านมันหางาม่วงเพิ่น
แบกเอาบ่
แบกเอาก็ได้ดอก หกสอบ
แบกออก แบกออกทางนี้บ่ เขียนอันนี้ไว้นะ ก็สิมีเขียนตัวอาจารย์ไปที่ก็บ่ได้หรอก
แต่ขีดตัวนี้
โอ้ ทางนี้ก็เล่นไก่บ่ค่อนค่อยๆ ตัวนี้
มันหมู่นี่ล่ะ
ครับ
อันนี้เป็นหยังครับ
อันนี้ ยากีด จักบ่นี่อีหยัง
ใบยาบ่
เออ ยากีดตัวนี้
โอ้ ใบยาตากแห้ง ซุมื้อมันแพงบ่คือไปขาย เวลาขาย
เอ้า ไปขายก็ใบยอดจังซี่มันก็ได้อยู่แล้ว
อ๋อ อันนี้ยอดมันบ่ครับนี่
อันนี้ยอด มันว่าจะเอาไปหมด มันสิ 18 กล่อง มันแห้งบ่ทันก็เลยได้เอาไป 16 กล่อง
อ๋อ
โอ้ เขาเจ้าขายได้เป็นแสนเลย
โอ้
เขาเจ้าเฮ็ดหลายๆ
โอ้
ได้เงินเป็นแสน
ป๊าด บ่ธรรมดาตัวนี้เนาะ
50,000 60,000 70,000 เขาเจ้าก็ได้
อันนี้เอายอดมันบ่ได้เอาใบมัน หรือจั่งใด
ใบมันก็เอาหมด เอาแต่ตีนมันฮอดยอดสุดกัก บ่ให้เหลือจักใบเลยแหม
ครับ แห้งๆ แฮงได้ราคาอันบ่เนี่ย
บ่แล้ว
หรือส่ำกัน
มันก็สิส่ำนี่แหละ มันก็สิมาส่ำใบไม้แห้งอะ มันก็สิได้ส่ำใดล่ะ แต่ว่ามันถึงโลละแพงแน่อยู่นะ
ครับ
อยู่บ้าน
นี่ครับ นี่ครับ
สวัสดีครับผม
อุ้ย มัดไหม มัดไหม
หลุดแล้วบ่
มัดไหม